จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นสำคัญนะครับ สิ่งที่เรากำลังต้องการรู้กันเลย นั่นก็คือนโยบายดอกเบี้ยสรุปแล้วแบงก์ชาติว่าอย่างไรนะครับซึ่งเมื่อกี้น้องแนนก็บอกไปละ
อืม ค่ะ
2.5 ทีนี้มันมีคำถามนะครับ
อืม
มันเป็นคำถามที่ใครหลายคนก็บอกออกมาว่านี่ประชาชนเนี่ย กรอบจะตายอยู่แล้ว
อืม
นะครับคุณผู้ชมครับ และแบงก์ชาติเนี่ยยังจะคงดอกเบี้ยสูงแบบนี้ได้หรือนะครับคุณผู้ชมครับ สิ่งที่ คุณท่านผู้ว่าพูดออกมา
อืม
นั่นก็คือท่านบอกออกมาว่าไอ้การวางนโยบายดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่ Data อย่างเดียว มันต้องดูในฝั่งของ Outlook เปรียบเสมือนกับฟุตบอล ถ้าเกิดว่าเวลามันจะต้องมีการมองเชื่อมโยงกันไป
อืม
ไม่ได้ไปถึงตัวอย่างนี้มันถูกตัดได้นะฮะ
อืม
แต่อย่างไรเสียก็ตามผมก็ถามต่อกับท่านผู้ว่าแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ในเมื่อมันเป็น Outlook มันเป็นการคาดการณ์ข้างหน้า
อืม
การทำอะไรก็ตามมันควรที่จะแม่นยำ ถ้าแม่นยำไม่มีปัญหา แต่ที่ผ่านมา แบงก์ชาติไม่ได้แม่นยำ ที่ผ่านมาแบงก์ชาติมีการประกาศตัวเลข GDP ใครจำกันได้ตอนนั้นถ้าผม จัดรายการแล้วเราก็พูดกันนะฮะแบงก์ชาติบอกออกมาว่า GDP ของไทยจะขึ้น 4% ในช่วงครั้งสุดท้ายที่เขาขึ้น
อืม
ดอกเบี้ย ใครจำกันได้ ตอนนั้นเอาทุกอย่างมารวมกันหมดเลย แล้วก็ บอกออกมาว่า GDP จะขึ้นไป 4% กระทั่งล่าสุดต้องมีการปรับลดมาเหลือ 2 กว่าเปอร์เซ็นต์ 2 ประมาณสัก 2.5 2.6 ครับคุณผู้ชมครับ
อืม
ผมก็ถามออกไปว่าก็ถ้าเกิดว่า outlook ของท่านผู้ว่า มันไม่ตรงอ่ะ มันไม่ตรงอ่ะ ตรงนี้ท่านผู้ว่าจะอธิบายแบบไหนอย่างไร สิ่งที่ท่านผู้ว่าอธิบายนั่นก็คือว่าท่านผู้ว่าก็ยอมรับ ก็บอกออกมาว่าเฮ้ย ไอเรื่องของการประมาณการเศรษฐกิจเนี่ยมันแน่นอนแหละมันมี factor เข้ามาหลายปัจจัยนะฮะระหว่างที่ก่อนประมาณการและระหว่างประมาณการแล้วก็หลังประมาณการ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ factor มันเข้ามาแบบนี้เนี่ยท่านก็บอกว่าก็ลองดูภาพของนักวิเคราะห์ดูสิว่านักวิเคราะห์ทั้งหลายแหล่เนี่ยประมาณการถูกกันทั้งหมดหรือเปล่าอ่ะอย่างเช่น เอาอันนี้ท่านไม่ได้พูดแต่อ่ะอย่างเช่นระดับโลกก็ประมาณการก็ต้องปรับลดประมาณการด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่านี่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
แต่ผมก็ถามว่าก็ท่านมองภาพของ outlook นะฮะคุณผู้ชมฮะท่านก็เลยอธิบายแบบนี้ครับว่าไอ้นโยบายดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเราเข้าใจกันดีเนี่ยมันเป็นนโยบายเดียว และมันหยาบมันส่งผลกระทบไปหมดเลย ส่วนหนึ่งได้ส่วนหนึ่งเสียผู้กู้ได้ผู้ฝากเสียถูกไหมนะฮะ
อืม
บางอันนะครับ ในส่วนของส่งออกได้นำเข้าเสียอะไรเงี้ยมันก็จะมีการเป็นแบบนี้ ท่านบอกต้อง balance กัน balance กัน 3 อย่าง ท่านพูดตลอดเวลาครับคุณผู้ชมครับ 1. เศรษฐกิจ 2. เงินเฟ้อ 3. เสถียรภาพ และท่านก็โชว์ภาพนี้ฮะคุณผู้ชมฮะอยากจะให้คุณผู้ชมดูภาพนี้จังเลยนะครับอ่ะให้คุณผู้ชมดูภาพนี้
อืม
กำลังบอกอะไรคุณผู้ชมเดากันสิ แบงค์ชาติชูภาพนี้ครับโอ้โหนี่มันทางตรงพูดถึงข้างบนคนเขียวเต็มไปหมดเลย
หรือจะบอกว่าระวังเศรษฐกิจไทยตกเหวหรือเปล่า
นี่คือท่านกำลังบอกมาว่าเฮ้ยข้างหน้ามันคดเคี้ยว
<laughs> ค่ะ
นะครับนี่คือสิ่งที่บอกออกมาแล้วท่านก็บอกว่ามันต้องพิจารณาให้ดีนะเกี่ยวเรื่องของ
อืม
หนี้สินต่อ GDP ของเราที่ตอนนี้เนี่ยขึ้นไปที่
ค่ะ
65 นะครับคุณผู้ชมครับนั่นคือเรื่องของดอกเบี้ยถ้าเราพูดกันตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชม ยิ้มแบงค์ยิ้มเลยผมพูดกันตรงๆนะครับเพราะว่า เรายังไม่เห็นตรงนี้มีคำถามว่าเฟดลดดอกเบี้ยแบงค์ชาติลดไหม มีคำถามนี้
ค่ะ
คำตอบ เขาบอกมาก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของประเทศไทย แต่ท่านมองภาพว่า 2.5 เหมาะสมท่านบอกแบบนี้ครับทำไมไม่คิดช่วงนี้ล่ะไอ้ช่วงที่ตรงนี้อยากจะให้ลงกันนะครับไอ้ตอนที่ทั่วโลกเขาขึ้นดอกเบี้ยกันเร็วๆเนี่ย แบงก์ชาติเนี่ยก็ค่อยๆทยอยขึ้นหลังมา7เดือนท่านก็บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลมันควรค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วแต่มุมคิดของแต่ละคน
อืม
แต่ถ้าถามว่าฟันโฟลมันออกเพราะเศรษฐกิจไหม ท่านบอกออกมาว่าก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะส่วนต่างดอกเบี้ยอย่างที่น้องแนนบอกไป
ค่ะ
นะครับส่วนที่2นะฮะก็เกิดจากเรื่องของ ประเทศไทยความจูงใจมันไม่ค่อยมีเอาว่ากันง่ายๆนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของแบงก์ชาติครับคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ